อ๋อที่ยิงใช่ไหม
ตาเลยไม่โชว์สปีดเลย
ยิงแบบยิงประมาณนี้ด้วยนะ ยิงรับยากเลยตรงเนี้ย
ไม่ผมก็หลุดหลายลูกเลยผมก็ไม่ยิงนี่มันจะเล่นไก่ต้า เล่นไก่ต้าอยู่
จะรอดด่างไงจะรอดด่าง
จะเล่นไก่ต้า
จะรอดด่างไงมึงโดนไอ้ต้า ไอ้ช็อกโกแลตเปียก
ช็อกโกแลตเปียก
จะรอดด่างจะรอดด่าง
นั่งรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังมาแตะรอดด่างอีก
แฮนด์บอล
โอ้ยเดี๋ยวจะยิงได้ใจผมแทบขาด กั้นใจอยู่
ไม่กล้าบล็อกเลยบล็อกซ้ายกูแม่งบิดนะฮะ ซ้ายโอ้โหเลยแล้วดอนนั่งหัวไม่ได้ เอา
ขุดดิน
มีแรงในหัวแล้ว
แกชอบยิงขุดดินพี่คนนี้
ลอกลอกลอกระวังนมชนกัน ระวังนมชนกัน
กล้าม กล้ามกล้าม
ลงชนกันเลย
กล้ามใหญ่ทั้งคู่
เออได้เลยกูเลย
อ่า
เออชนกันเดี๋ยวได้กัน ระวัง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 
หมดเวลาใช่ไหม
ฝั่งนู้น
ไม่ใช่พี่มันหมดเวลา
หมดแล้วมั้ง
ของเราก็ห้าทุ่มเองเหรอ
ฮะ
เป็นห้าทุ่มเหรอ
ไม่ใช่
นี่เพิ่งห้าทุ่มเอง
เอออ๋อยังเหลืออีกชั่วโมง
ห้าทุ่มไหวมั้ง
เออ
วันนี้เราเริ่มช้าหรือดี
เออ
เก็บตังค์มาด้วยคนละร้อยยกยกยกเว้นกูนะ แล้วพี่ตีไม่จ่าย
กันอย่าอย่าลิ้นห้อยด้วยกันสมมติอย่าลิ้นห้อยดิยิงหน่อยดิยิงหน่อยเอาไว้งานด้วย
เอาใส่ซ้ายใส่ซ้าย
ยิงเลย
กันหน่อยเว้ยกันหน่อยเว้ย
ใส่ขวา
โอ้ย
ไม่ได้กันมา
ไอ้ห่า ไม่โป้งไว้ไม่ปิด
กันไม่ได้เกิดเลยเลย
โอ้
อุตส่าห์ปล่อยให้กันยิงสามสี่รอบจริง
แล้วศูนย์หน้าลิเวอร์พูลไม่มาเลยเหรอไอ้ตี
ใครอะ
ต้นศักดิ์สิทธิ์โบเบ้อะ
พี่ต้นอะ
เออต้นศักดิ์สิทธิ์โบเบ้
พี่ต้นเดินสายนี่ละ
เดินสายนะเดิน
เดิน
เดินสายปาร์ตี้เหรอ
<laughs> หลวงพี่ เดินเดินสายทำงานละ
เดินสายอีเวนต์โอ้ย
เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นี่แหละคนนี้แหละเอาตูดดันวันนั้นน่ะคนนี้แหละจำได้
ระวังกันระวัง
เฮ้ย ไปได้เว้ยเฮ้ยเว้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ฮาแลนด์เว้ยฮาแลนด์ หลวงพี่เอา
เอ้ฮาแลนด์มันอยู่แมนซีไม่เหรอ
<laughs> ปีซีซั่น
อ๋อปีซีซั่น
ครับ
แสดง
การว่างการว่างกล้องกล้องการว่าง เปิดเลย การการการส่งให้กันโอเค
ไป
เอาเลยเอาไว้เอ้ยเอ้ย
ไปซ้าย
ยังไม่เคยเห็น
ง้างง้างง้าง
เออ มีอะไรไปเคลียร์กันร้านก๋วยเตี๋ยวเว้ย
เอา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 ปุ๊บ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 โอ้โห
ระวังระวัง
ไม่แต่ตัวใหญ่ๆเลยสีขาวอ่ะ
ไม่ไหลมันไหลชนไหลกันทีนี้เหลี่ยมใครดีกว่ามันก็จะกระหน่ำเลย
กันโดดสวยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเสียบดิวะไอ้ไอ้ โอ้ย
ระวังระวัง
ฮาแลนด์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 เป็นไง เอ้า
อันนี้คือไม่ได้ไปแย่งเมียอะไรกันใช่ไหม
ฮะ
เตะมันไปแย่งเมียกันมา
ตัดดิ
ใส่เออ
ฮะ
ไฮไลท์กองหน้าตัวจี๊ด
โอเค ที่ยิงไม่เข้าใช่ไหม เอ้ยเอาบอลลงสวย
ตี
ฮะ
ตั้งแต่ทีมพี่หายหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรยืมเอายืมเอา เย้
เอ้ แต่สตาร์ทลุงเริงสวยว่ะ งบตัวนี้เท่าไหร่เจ็ดพันกว่าบาทเนี่ย
เนี่ย
เออตัวเนี้ยตอนราคาเต็มนะมันมาสีเดียวกับสีเขียวอ่ะ
อืม อ๋อ
ปีที่แล้วเขาฮิตใส่กันอยู่
โอ้โห เรียบร้อยดิ
งบตัวเนี้ย
ฉลบ พี่บอยไปคอนโดเปล่า เข้าเหรอ นี่ นี่เอาหน่อยเว้ยเอ้ยโอ้โห
คนลาวไปเออ
อันนี้ กันกับนเริงนี่มีความในใจกันเปล่าครับ
เดี๋ยวบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไล่ไม่ทันกูตลอดเลย
นี่ไงไปไอ้หนุ่มปารีสแซงต์แชร์แมง หลวงพี่ก้องอยู่ไหนหลวงพี่ก้องรอรับได้
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าอ่าโทษลุงโทษลุง
โทษกันโทษกัน
กันอยู่นี่โทษกันนั่นเลิกโทษกัน
เฮ้ยเจอทีมม่วงแล้วว่ะไอ้เหี้ยเล่นเล่นเยี่ยมหลังเมื่อกี้เรา
ทีมฟ้าก่อนนี่ เออ
เราเสมอทีมม่วงดีกว่า ถ้าอยากลงก็ลงถอดรองเท้าแล้วเนี่ย ทีมเขียวกลับไปแล้ว
ไปสลับไปเลยเขียวมันหมดแล้วเขียวไปไหนไม่รู้
อะกัน กัน
เขียวหากระท่อมแดงแล้วมั้ง
แล้วสับเลยเมื่อกี้ข้างหลังอ่ะ เขียว
สายเขียว
ไม่ขับรถพี่ตีมา พี่โต้งรอปะเนี่ย รออยู่ดิพี่ต้มบอกรอพี่อยู่ไปก่อนเลย
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
โอ้โหซีดาน turn ด้วยชิบหาย
เล่นดีนะไอ้ซีดาน
turn ไปไหน
เอ้ยนี่ว่าไงว่าไงว่าไงเมสซี่
โอ้โห ระวังระวัง
ตีลังกา ตีลังกา
ระวัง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 ลุงด้วย ลุงตัวเล็กๆวิ่งไปเดี๋ยวเตะลุง
เอาเขามีเข้ามาใหม่อ่ะ
นี่มา ก่อนแม่งว่างสนามนี้ พม่าคุณพม่าพม่า
ผมคุยได้
พม่าป่ะ
ผมว่า
เพราะส่วนใหญ่พม่ามันชอบเตะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
ชอบชอบหมากเตะบอล
หรือว่าเตะบอลเพื่อสาดเปล่าหมากระจาย
สีฟ้าพี่ตีสีฟ้ากี่คนอ่ะสองคนอ่ะ
ผสมไปเลยผสมไปเลยไม่ไหวแล้ว โอ้เอ้ยเดี๋ยว
ไม่เอาสองคนเล่นกันนะตู้ก็เอา
เดี๋ยว สีฟ้าเดี๋ยวผมฝากเด็กเด็กตัวนักเรียนไทยผมทวง เด็กไอ้นี่ไอ้เด็กสร้างผมอะ สร้างจากหลักกิโลด้วย
ใครอ่ะ
มึงอะ
พี่ตู้เลย
อ๋อนะตู้
เด็กสร้าง
กระตุ้นและกระตุ้นอีก
กอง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 กลางสกอตแลนด์ดูเกงลายสกอตเห็นป่ะ
อืม
พี่เกียรติภูมิใจเลยเมื่อกี้เสมอเหมือนชนะพี่เกียรติบอก
สกอตแลนด์ยาร์ดด้วยนะ
<laughs>
ฝากตัวหนึ่งฝากตัวหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหย
นึกว่าประตูไม่หลับ
รับ
หลับถูกแล้ว แก้ซ้อนแก้
การบอกการบอกแม่งไม่ได้บอลเลย
ป้าเด็กๆเสมอ
พอเลยพอเลยนะ